สวัสดีครับ ปะแหมแล้วครับ วันนี้ครัวเมืองรถม้าครับ นี่ปะผมแล้วครับ วัตถุดิบวันนี้ครับ แถมแถม หางควายครับ นี่ซื้อมาแบบคือเขาต้มมาแล้วละครับ แต่ก็เดี๋ยวมาซ้ำกำผมจะเนี่ยข้าวหมกหางควายครับ เดี๋ยวมาดูกันเลยครับ นี่ครับกกมันก่อนครับ สอหาขอบกัน นี่ครับดูครับนี่ นี่ครับ เครื่องที่เขาจะหุงข้าวเหมือนเดิมนะครับนี่ แถมแถมแถม อบเชยครับยีราเกลือ แกนหอมป้อมครับ ลูกกระวานใบกระวาน พริกไทยดำครับ แล้วก็นี่ครับ นี่เดี๋ยวไปหุงข้าวนะครับ นี่ครับข้าวเขาก็เหมือนเดิมครับใจข้าวนะครับ บัสมาติครับผม ข้าวอินเดีย เม็ดจะเรียวๆยาวๆครับ บัสมาติ นี่ครับน้ำเริ่มเดือดแล้วครับ ก็ น้ำมันพืชไปหน่อยครับ แล้วก็เครื่องที่ผมอู้ตะกี้นะครับเครื่องเขาเนาะ ใส่ไปเลยครับนี่ แล้วก็ผมเพิ่มกระเทียม ครับ แล้วก็เดี๋ยวรอน้ำเดือดครับแล้วก็เขาก็ เอาเข้าใส่ครับ ปล่อยให้มันหอมก่อนครับเครื่องเทศของเขา นี่ครับน้ำเดือดแล้วครับ นี่ข้าวของเขาครับบัสมาติใส่ไปเลยครับ นี่ครับเดือด ปุ๊บปัดปุ๊บปัดปุ๊บปัดนะครับคนมาครับกันมันติดก้นหม้อครับนี่ ดูเครื่องเขา กินหอมขนาดครับกาเข้าก็หอมนะครับนี่ อ๋อท่อ อ๋อดูครับนี่ อืมเข้าได้แล้วครับไป ปิดแก๊ส นะครับ ขิงครับ หอมขาว แล้วก็ แกนหอมป้อมครับ คนไทยผมเนาะลูกผักชีเนี่ย คนเมียงเนี่ยแกนหอมป้อม นี่ก็ ตำครับ ปิดอ่ะ เดี๋ยวประหันเนาะ ตำแห้งกับสเต็นนอกนะครับ นะครับ มัดมาครับ นี่โยเกิร์ตครับ แต่หางควายนี่ผมเพิ่งเขาต้มน้ำกับผมลองกินเพราะแล้วครับมันก็เกือบเปื่อยนะครับ อืม โยเกิร์ตนอกแล้วก็ที่เขาตำไปตะกี้ครับ แล้วก็ ปรุงรสครับ ต้องใส่นะครับเพราะว่า ต้มใส่เกลือไปแล้วครับ ผงขมิ้นครับ แล้วก็ผง กะลามาสลา แล้วก็ ขยำสิครับ มักละไว้สัก ครึ่งชั่วโมงก็ได้ครับ ครับพริกอินเดียมีกับ พริกบ้านเฮานะครับ พริกบ้านเราก็ได้ เหมือนกันครับเผ็ดอย่างเดียวกันนะบ้านเฮาอีกเผ็ดเหลือเปิ้นครับ นี่ตั้งไฟแล้วครับนี่ ใส่น้ำมันเข้าไป แล้วก็นี่ครับเนยครับ หอมแดงครับ ห่อนมือ <laughs> นี่ครับใส่เกลือไปครับ อืม นี่ครับสีก็น่าจะโอเคครับเหมือนกว่านี้เดี๋ยวจะไหม้ครับเอาต่อไปกับนี่ของเราเลยครับหางควายอ้าวนี่ครับน้ำตะกี้ก็นี่เติมน้ำเข้าไปครับที่เฮามักกันแล้วครับอือหือกินไม่ยากจะบอก <coughs> หอมต่อไปก็บะเขือส้มกับพริกครับอ่าต่อไปก็นี่ครับใบกระวานเพิ่มความหอมครับนี่ครับใส่ผงกะละมัสลาครับเครื่องเทศอินเดียครับใส่นักๆหอมกลิ่นหอมนะครับทุกคนก็คนไปน่ากินนะครับนี่อ้าวเพิ่มความหอมที่เราต้มเข้านะครับ เอาครับขั้นตอนต่อไปครับผมก็จะเอาข้าวใส่ครับการอบเชยมันใส่ไปเลยใส่ไปก่อนเลยครับนี่ใส่ไปหนึ่งจานก่อนครับอ่าแล้วก็สาระแหน่ครับนี่ผักชีครับชั้นที่หนึ่งแล้วก็นี่ครับอะยังงออะยังงอหันก็ <laughs> หางกันหลอกครับ วันนี้มีลูกเกดนะครับไม่ได้ไปซื้อ <laughs> แล้วก็ เนยครับ โอ้ แล้วก็ นี่ครับ หอมเจียวครับ ล้ำจะไปไหนนะ เอาสีมันเนาะ เอาสีเหลืองนะครับ แล้วก็สีส้มครับ ส้มนี่ก็ สีผสมอาหารนะครับ อืม แล้วก็ จานที่สองครับใส่ไปหมดเลยครับเขา เกลี่ยให้มันทั่วๆครับ เหมือนกันครับนี่สะระแหน่ ต้นหอมผักชีหางกันหลอก เออปกติมีต้นหอมผักชี นี่ครับ หอมเจียวครับ แล้วก็ เนยครับผม มัน ละลายมันห่อน แล้วก็นี่ครับ สีเหลืองครับ เหมือนเดิมครับ สีส้ม นี่ครับแล้วก็ ปิดฝาครับ รอสักสิบห้านาทีครับผม เอาเปิดดูก่อนครับ เพิ่มความหอมให้เข้านะครับ น้ำปลาหนึ่งรอบ อ้าว แหมสักห้านาทีครับผมเดี๋ยวมาดูกันครับ นี่ครับ ทุกคนน่ากินนะครับ ไปเดี๋ยวไปกินกันเลยครับ นี่ครับทุกคนข้าวหมกหางควายครับดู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 พอน่ากินนะครับ อืมดูครับดูครับนี่ เครื่องเยอะ ดูดูข้าวก่อนครับข้าวสามสีครับนี่ อืมเข้ากันเนาะ จะขึ้นพอหางควายนะครับ มันเปื่อยแล้วครับ อืม นี่ครับ อืม นุ่ม มัก ล้ำแต่นะ ข้าวกันครับข้าวแรงครับ นี่ก็น้ำอาจารย์นะครับ ง่ายๆครับ กินข้าวครับ เอายัง นี่ครับ หางควายครับ คน คนนะ อืมนี่ครับ น้ำอาจารย์ครับ อืม เหมาะครับเพื่อนๆล้ำแต่หนา ครับจะได้วันนี้ก็ขออนุญาตกินข้าวกันนะครับเราจะได้ก็ป้ากันไหมครับฝากทุกคนติดตามเพจครับครัวเมืองรถม้าครับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับขอบคุณครับ